ครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะใส่เข้าเต็มสองคอเลยพี่น้องครับผมกราบสวัสดีมาพบมาพ้อกับบ่าวต้องคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยครับพี่น้อง นกบ้านขันโกโก้โกโก้แล้วพี่น้องเอ้ย สงสัยได้กินนกป่าเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็จะเป็นทำเลเนาะครับเนาะทำเลบ่าวต้องสิปักเนาะครับเนาะเป็น อ่าเรื่องตีนคู่คู่ห้วยคู่หนองเนาะครับเนาะ เป็นคู่คลองบ่เขาเอิ้น <coughs> พอดี มาทำธุระเอานกติดรถมานำเนาะพี่น้องเนาะ อ่านก บ่าวต้องฝึกกินนอนบนรถพี่น้องกินนอนบนรถ เออพ้อหม้องใดเด็ดๆก็ใส่เลยพี่น้อง บ่มีย้านครับผม บ่ว่าสิเป็นตีนป่าชายป่าหรือว่าสายเมืองครับ คันได้ยินเสียงนกป่านี่บ่ต้องห่วงครับนำทวนๆอยู่ในกล่องเลยล่ะครับเนี่ย เอาจั่งใดก็มารอลุ้นรอชมเนาะครับเนาะว่าสิหมานบ่หมานพี่น้องเอ้ย ล่ะบ่าวต้อง ครับ <coughs> ครับผมมามาพี่น้องมามาต่อนกนำกันพี่น้องมา ปักแก้มดินแก้มหญ้าไปจั่งซี้ล่ะพี่น้องเนาะ อืม คันหมานบ่หมานบ่ฮู้เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าก็มารอลุ้นรอชมเนาะครับเนาะอย่าพลาด เด้อพี่น้องเด้อว่าสิ นกต่อบ่าวต้องสิเฮ็ดสำเร็จบ่พี่น้องเนาะ ใครอยู่ดินบ่แก่นบ่แข็งปานใดพี่น้อง ฝนตกฝนตกใส่เนาะ โอ้คันหน้าแล้งนี่อยากหัวแล้วพี่น้องเนาะคันคูแข็งแข็งแก่นแก่นจั่งซี้นี่อยากหัวเลยแหละ อืม บักแล้วก็จัดระเบียบเนาะครับเนาะเฮ็ดบ่วงให้มันซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะ อาจั่งใดก็มารอลุ้นรอชมเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะใส่เข่าเต็มสองคอเลยพี่น้อง อ๋อตัวนี้ก็นิ้วด้วนตัวนี้พี่น้อง แต้มสวยๆแต้มงามๆเนาะครับเนาะ เจ็ดเจ้านกฝึก เค ศูนย์ศูนย์หนึ่งคือเขาเหมือนเดิมอีกเช่นเคยพี่น้อง จัดให้หนึ่งแต้มเนาะครับเนาะ มาไว้ลงไว้เนาะพี่น้องเนาะ ได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ